เนี่ยแม่งมึงดูดิ
เออ ถ่ายให้หมดทุกตัว
เนี่ยมึงดูเลยเนี่ยเวเปอร์ เวเปอร์แม่งแบนเว้ยตัวมันแบนเฉย โรสแมรี่คือมันเอามาทับตัว
แล้ว
แม่งโคตรโหดอะบอดี้คือแบบ บอดี้ปกติ เอาอันนี้มันก็จะเป็นบอดี้ที่มันหัวเล็ก พอฟอกบอลมันก็จะมีฟันยืดออกมาสองเส้นนะ แล้วก็อาปากแล้วก็เก็บตัวถือไม้ทับเป็นนั่นแหละ EXE เหมือนเดิมแค่เปลี่ยนร่าง ส่วนอันข้อสัมพันธ์นี่มันเอาร่างของบูลลี่มานี่มาที่มันเป็นร่างอ้วนๆส่วนสปริงแท็บไม่มีอะไรมากแค่เอาไม้ทับไปขวาน
ครับ
เอ็มเอ็กก็แค่เปลี่ยนตัวให้ตัวแบนแค่นั้นแล้วก็ตัวกลาง ฟอเรสคิงนี่มันไอ้แม่งคือกูนึกตัวไม่ออกไปไอ้ตัวในมาริโอที่มันเป็นหัว มันชื่ออะไรวะ ช่างมันเถอะ นี่โรติคัสกูผิดหวังหน่อยว่ะกูก็นึกว่ามันเบลดี้มันจะแบบสี่ขา
เออใช่ใช่
ส่วนวิทคือกูไม่แปลกใจนะวิทอะมันดูเท่ดี ส่วนวิตามินวิงอันนี้ก็ไม่มีเหี้ยอะไรเปลี่ยนเลย
ธรรมดา
ฟูปติอันนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนเหมือนกันแต่
ธรรมดา
เราว่าเราตัดอิงเฟลไว้มาดู PCX ก่อน PCX ก็แค่เปลี่ยนร่างให้มันตัวเล็ก เจฟก็เหมือนเดิมแค่เอามาทักไขว้วาเลมก็เท่ ส่วน The Sticker นี่ก็ถือว่าโคตรโอเวอร์เลยไอ้เหี้ยมึงดูดิมันเอาเขาคิดได้ไงวะแม่งเอาใบทำมาเป็นเสาสัญญาณ
แล้วเดสติเกต โอ้ยโอเค
แม่งเบลดี้ร่างโต
มา
แต่มาดูอิงเฟลอะไอ้เหี้ยมึงดูอิงเฟลดิ
ก็จริงนะแบบมันอิงเฟลเขาลงทุนสุดแล้วอ่ะอิงเฟลอ่ะ
กูเห็นแล้วกูรู้สึกน้ำตาไหลแทนเลยวันที่เขาทำแบบเนี้ย อิงเฟลดิเทนไอ้เหี้ยเขาต้องขยันขนาดไหนเนี่ยอิงเฟลมัน
ลองให้
detail มันไม่ได้เยอะส้นตีนอะไรขนาดนั้นเลยนะ ตัวแม่งใหญ่อะกูว่าตัวใหญ่สุดแล้วแต่ตัวเนี้ย
แม่ โปรดมึง ว่าไอ้คนนี้มัน
โอเคเดี๋ยวกูเข้าไปเล่นในเกมจริงดีกว่า
หรือว่า
Gentlemen.
โอ้ยบอลเล็กคิงหัวลอย โอ้ โอ้ บอลเล็กคิงหัวลอย โคตรน่ากลัวบอลเล็กคิงหัวลอย ว่าแม่งเขาคิดได้ยังไงวะ เอาเบลดี้เอาหัวเบลดี้มาเป็นโฟลิ เฮ้ยอะไรระเบิดนะ เปิดเดท เปิดหมด โอ้ โอ้เบลดี้เบลดี้ อย่าทำข่อยเลยเบลดี้ โอ้ยมันมาแล้ว โอ้ไม่ตาย ไม่ได้แล้วโอ้โอ้รังแกเกินรังแกกันเกินเออตีกูตาย <laughs> เบาดิ มาครั้งนี้อยากเจอมั้ง เราเจอด่าน My World กะว่าจะเล่นด้วยสติ๊กเคนแต่หน้านี้เล่นอิงฟิลน่าจะดีกว่า แต่ว่าเล่นเดอะสติ๊กเคนเลย2ตัวไปแล้วแต่2ตัวก็ไม่ได้คลิปยาวเกิน อันนี้มาอัดเล่นๆไม่ได้อัดจริงจังสักหน่อย มันไม่ใช่ Pillar Chase ด้วยมันคือ Baldi Chase โอ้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  yeah เดี๋ยวสติ๊กเกอร์ไม่น่าสนใจเท่าอิงเฟลอิงเฟลไม่เห็นจะมีใครเล่นเลย อือฮึ อ้าวไม่เห็นจะมีอะไรเลย นั่นเหรอว่าเบลดี้ เบลดี้นั่นนายเหรอ โอ้ชิเบลดี้กามโต โอ้ย <laughs> ยังจะโดนนี่เลย ฮะ อ่าฮะ โอ้มันกระโดดมายัดไปเลย ไปโกรธเถอะนะน้องเบลดี้ ขาด โอ้คัดตาด เอี้ยว คัดตัดเหม็น คัดตัดบูด เดี๋ยวแม่ปลาเห็นจะอยู่อีก แต่วิ่งเดินสเตมิน่าบดโอ้นั่นไงนั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วของทีวีของทีวีสีขาว โอ้ยมันไม่ได้ไล่กูนี่หว่ามันไล่คนนึง โอ้โหคาตาบูดอีกแล้ว เอาคาตาออกสิ ความเยอะได้จริงๆเนี่ยคัดตาคัดตรง แล้วเควสมันไปไหนหมดวะเออ แม่งดิบเลยเมื่อได้เลยโอ้โห 10 วิ แค่10 วิ แค่10 วิ 10โอ้โอ้โอ้ โอ้ย โอ้เมื่อกี้เกือบเยี่ยวแตกใส่กางเกงแล้วดูว่าตายไปแล้ว โอ้ ใช่ไหม โอ้โห โอ้ยเฮ้ย โอ้ยเนี่ยว่าอิงฟิล โอ้อิงฟิล โคตรแทบไม่ได้เล่นอิงฟิลเลยเนี่ยมาเล่นก็ครั้งนี้แหละอิงฟิล ไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย โบ นี่ เอ้ยมาต่อยกันอย่างนี้เลยเหรอ อาจารย์มาเราเล่นขำๆจะเปลี่ยนเซิร์ฟก็เปลี่ยนเซิร์ฟได้แล้วแต่กูอยากเปลี่ยนเซิร์ฟขี้เกียจ เปลี่ยน แล้วเราก็รีบเล่นเซิร์ฟ ไปไหนละ เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ไปไหนแล้วอ่ะ โอเคก็เล่นไม่ค่อยจะเป็นแบบนี้มานี่ แรงมาละ จิบไปใส่บักนมนี่ไปแล้ว โอ้ยอ้าวเข้าอย่างงี้ก็สวยดิโดนตายอย่างไงก็ตายครับพี่ โอ้โหมาบนมาโอ้คิดว่ารอดอะตัวเนี้ย โดนเน็กมาเบียดมาก็ไม่รอด แล้วยังจะมีหน้าเปิดประตูอีก โอ้ย ทำ med kit อ้าว drop med kit อย่างนี้เลย กูเล่นมุมมองแบบนี้ดีกว่า ถึงตัวมันจะขวางก็เถอะแต่ก็ต้องเล่นนะมันโยกไปโยกมาไม่โดนสักที นี่ใครอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ย นั่นไงวันนี้ จะแปลว่าเราไม่ได้ติดอะไรเนาะเอาคนนู้นก็ได้ เอ้ย พอตีสักครั้งก็ยังดี สักแจ๊กก็ยังได้ จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน วะ ไม่ ผิดแปลก เรื่องนี้น่าจะเล่นสปริงแท็บ ตรงนี้น่าจะเล่นสปริงแท็บจะดีกว่าเนี่ย ไม่เดี๋ยวท่าโค้ดเป็นไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ท่าโคตรสง่า นี่อิงฟิล คุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วใช่ไหมว่าอิงฟิลเป็นไงผมก็ขออภัยด้วยกันที่ไม่ได้บอก skill ดูหมดนะแต่ก็พยายามให้มันดูแหละ โอ้โห โมเดลอย่างใหญ่ จะใหญ่ไปไหน แต่สติ๊กเก็ตบูธคุณผู้ชมเห็นไปแล้วนะเพราะผมอัดเล่นไปแล้วผมให้คนอื่นดูเอาเองแล้วกัน ผมพอละ